ลีลามากช่างคนนี้คือ
นึกว่าตอกเสาเข็มอยู่
เฮ้ยนามันเลยแล้วน่ะ
นี่ไฮไลท์เราเป็นสีดำนะคะ
เหลาดังเหลาดัง
วันนี้เรามาดูมีนานะคะ มีนาพาเพลินวันนี้แต่งหน้าให้คุณนานะคะ
สวยอะเหมือนเจนนี่อะ
เหมือนเจนี่
ปังไม่ไหวอะ
ล็อกล็อก
เอาอีกนะคะทุกคน
เออ
พี่มีนาทำอะไรต่อคะบอกด้วยค่ะ
ตอนนี้จะเอาอันนี้ค่ะ
ใช้ดินสอเขียนคิ้วเบอร์อะไรคะ
เบอร์15กับ6ค่ะ
อ๋อสองเบอร์เลยนะคะ
2เบอร์76ค่ะ
ชำนาญมากเป็น
ไหนอันนั้นน่ะ
professional มากเลยอะ
ไหนอันนั้นนะทิตา
เอาอะไรคะ
ขอโทนเกาหลีเกาหลีนะคะ
อืม
เครื่องสำอางเรานี่เป็นของแบรนด์เนมหมดเลยนะคะ แบรนด์พวกมิสทีน
แบรนด์เซเว่น
เซเว่น ช่างเราต้องใช้สองคนนะคะ เพราะว่า หน้านางแบบนี้คือแบบ
ขรุขระ
โทรคำอะไรล่ะ
พี่มีนาลงอะไรอีกคะ ลงแต่มาสคาร่าอยู่นั่นแหละ
มาเจ็บแป๊บ
เอาอะไรปัดแก้มเนี่ย ทำไมมันสากจัง
มีนาไม่ปัดสีอื่นเลยนะลูก
ไม่ค่ะพอดีหนูอยากได้สีนี้ที่เราสวยกว่าค่ะ
เป็น <laughs> มีนาชอบคนละครึ่งอ่ะคนละครึ่งดี